ข่าวราชสำนักจากเยอรมนี ตอนจากเศรษฐกิจพอเพียงสู่โคกหนองนาโมเดล หลังเสพสุขสมฤดี ทรงอารมณ์ดีวาดการ์ตูน หลังจากนั้นก็ทรงปฏิบัติภารกิจหลังอารมณ์ดีแล้ว โดยทรงวาดการ์ตูนโคกหนองนาโชว์ไพร่ฟ้าพะยะค่ะ งานนี้ต้องพึ่งป๋าอีกแล้ว ป๋าโมเดล หลังมีสัญญาณแรงจากบรรดาไพร่รวมถึงขี้ข้ารุ่นเล็กๆว่าอาจกระด้างกระเดื่อง เรื่องราวของการ์ตูนโคกหนองนาโมเดล เกิดขึ้นหลังจากเขาคนนั้นที่สำราญบานทรูดในห้องแห่งความสุข ถ้ำสุขสำราญ ณ โรงแรมแกรนด์โฮเทลเชนเบนเชส ณ เมืองแกมิสปาเกนคาชัน เมื่อเขาคนนั้นได้รับเธอคนนี้ คนที่ ร้องเพลงอยู่ในเรือนจำ บอกว่าเพลงนี้คือเพลงโปรด กลับมาคราวนี้เพื่อมาทวงความฝันคืน สูดความฝันให้ชื่นใจ ยาวนานเหลือเกิน ที่ฝันจางหายไป ในหัวใจยังทวงถาม เพลงนี้ได้ร้องกันลั่นสนั่นบาวาเรียแน่นอน และแน่นอนของเขาดีจริงๆ เพียงไม่กี่วันหลังจากเธอคนนั้นกลับมาสู่ฮาเร็ม หน่วยทหารบริการทางเพศ ทำให้เขาคนนี้อารมณ์ดีถึงกับวาดการ์ตูนออกมาโชว์ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินทีเดียว เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮา หลังจากที่ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล ได้นำภาพวาดภาพการ์ตูนของเขาคนนั้น ออกมาให้ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินได้เห็น เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา สมศักดิ์เจียมธีรสกุล อดีตนักวิชาการทางด้านประวัติศาสตร์ แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้ออกมาโพสต์เรื่องราว ว่าเป็นลายพระหัตถ์ตรงกับประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ก็ได้โพสต์เรื่องนี้เช่นเดียวกัน ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์โพสต์เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาว่า ลายพระหัตถ์ เรามาดูรายละเอียดนะครับว่าสมศักดิ์เจียมธีรสกุลโพสต์ว่าอย่างไร สมศักดิ์เจียมธีรสกุลโพสต์ว่าเมื่อปล่อยก้อยสมใจแล้ววชิราลงกรณ์ก็วาดการ์ตูนพร้อมใส่โลโก้ไม่เป็นทางการ เอ็ม เอส วงเล็บโลโก้นี้ไม่เป็นทางการเพราะเป็นภาษาอังกฤษแสดงชื่อย่อของเขากับสุทธิดาด้วยกันตัวเขาเองบินไปพบสุทธิดา ผู้เชี่ยวชาญคงต้องนั่งวิเคราะห์ว่าวิธีคิดเขาเป็นอย่างไร ผมพบว่าวิธีคิดของวชิราลงกรณ์ มีลักษณะที่ยุ่งยากซับซ้อนฝ่าพ่อของเขา ผสมปนเประหว่างปกติและไม่ปกติ แล้วก็เป็นภาพวาดการ์ตูนที่หลายคนบอกว่าเป็นลายพระหัตถ์ เป็นภาพการ์ตูนสองภาพอยู่ในภาพเดียว มีคำหนึ่งที่น่าสนใจคือ ความสดใสสดชื่นของโคกหนองนา ความสุขและอบอุ่น ในบ้านบนโคกหนองนา แล้วก็เป็นภาพ ชายใส่ชุดสีเหลืองและหญิงใส่ชุดสี ฟ้า บ้านมีปล่องไฟ เอ๊ะโคกหนองนามีปล่องไฟแบบนี้มันหนาวมากหรืออย่างไร นี่ก็เป็นภาพรายละเอียดมีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นกันต่างๆนานาเรื่องภาพนี้ อาทิเช่น หลังปราบเจ้าอสูรร้ายเจียมกับแม่มดประวินรวมทั้งปีศาจนนท์และเพนกวินจอมโหดแล้วเจ้าชายก็ได้แต่งงานกับเจ้าหญิงครองรักกันอย่างมีความสุขไปตลอดกาลโอ้ย ภาพนี้สงสัยลืมเหล่านางสนมยี่สิบนางของหน่วยบริการทางเพศไปนะครับ อีกท่านหนึ่งบอกว่าถ่ายทอดความต้องการส่วนลึกสุดในจิตใจในจิตสำนึกสมัยเด็กเขาถูกทอดทิ้งเขาเหงาเขาขาดแคลนความรัก เขาอยากมีบ้านจริงๆที่อบอุ่นเขาขาดสิ่งนี้ อีกท่านหนึ่งบอกว่า เห็นรูปแล้วก็ตลกร้ายนิดหน่อยวาดอะไรเหนือความเป็นจริงมากเคยเห็นสภาพความเป็นอยู่ที่นั่นจริงๆไหมคะโปรปากันด้ามาก อยากแก้ปัญหาจริงๆง่ายนิดเดียวไม่ต้องโปรปากันด้าหรอกส่งพระตอแหล อีกท่านหนึ่งบอกว่าในรูปของเขามีผู้หญิงกับผู้ชายที่มีความสุข สิ่งรอบตัวมีความสุขแต่ไม่มีเด็กๆไม่มีลูกทั้งที่เขาแก่แล้วมีลูกเยอะแยะ ในจิตสำนึกของเขาเขาไม่ต้องการลูกเขาอยากให้มีใครสักคนรักเขา เขาขาดความรักที่เป็นสุขน่าสงสารมากเอานักวิเคราะห์มาเอง อีกท่านหนึ่งบอกว่า เนียนเนียนปะล่ะกล่อมหูอย่างไรเงี้ย อีกท่านหนึ่งบอกว่า อ่านมาแวบๆมีหลายจังหวัดจริงค่ะมันคือแบบโมเดลอีเกษตรพอเพียงจอมปลอมแหละ เอาจริงเกษตรนั้นเนี่ย สร้างมันที่ไหนใช้ได้จริงที่ไหน ในความเป็นจริงเป็นศูนย์เลยนะ น่าเศร้าที่ตัวเราเนี่ยเคยเชื่ออะไรแบบนี้ พี อาร์ ทุกอันไม่มีอันไหนไม่ พี อาร์ เลย แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งเป็นท่านสุดท้ายสรุปว่า โคกหนองนาท่ามกลางต้นงิ้วสินะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า แหมงานนี้กะมาโชว์โมเดลโคกหนองนากับครอบครัวอบอุ่น หลังได้เสพสุขสมอารมณ์หมายของหล่อนดีจริงๆเธอคนนี้ ก้อยศินีนาถวงศ์วชิรภักดิ์ กลับไปย้อนดูว่าคำว่าโคกหนองนามีที่ไปที่มาอย่างไร โคกหนองนาโมเดลคือการจัดการพื้นที่ที่เหมาะสมกับสภาพการเกษตร เป็นการผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่กับภูมิปัญญาพื้นบ้านที่อยู่อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่นั้น โคกหนองนาโมเดลเป็นการทำให้ธรรมชาติจัดการตัวเองโดยมนุษย์เป็นส่วนส่งเสริมให้สำเร็จเร็วขึ้นอย่างเป็นระบบ แล้วก็ไปค้นพบว่ามีเว็บไซต์มี Facebook Fanpage ศาสตร์พระราชาสู่โคกหนองนาโมเดล อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ต้นแบบโคกหนองนาฉบับที่ระดมความคิดของ เด็กๆสถาปัตย์เป็นภาพแบบนี้ เป็นเรื่องการจัดพื้นที่ดินมีโคกมีหนองและมีนา เรื่องราวความหมายของโคกหนองนาโมเดล ได้มีคำอธิบายในมติชน ออนไลน์ได้เคยลงเรื่องนี้บอกว่า โคกหนองนาโมเดลจิ๊กซอว์เล็กๆของเด็กสถาปัตย์ สานต่อพระราชดำริรัชกาลที่เก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกศูนย์ โอ้ไม่นานมานี้นี่เองเพิ่งจะเริ่มต้นความคิดนี้ ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่า หลายสิบปีมาแล้วที่คนไทยมีความเป็นอยู่ขึ้นจากแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชโดยเฉพาะคำสอนเรื่องการอนุรักษ์ดินน้ำธรรมชาติเพื่อความยั่งยืนของแผ่นดินไทย คงจะดีหากเกษตรกรไทยนำทฤษฎีนี้ไปใช้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งจะน้อยลงคนไทยพึ่งตนเองได้มากขึ้น ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์โสวิทยสกุลคณบดีสถาปัตย์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ร่วมกับมูลนิธิเกษตรกรรมธรรมชาติได้ออกแบบไร่นาสวนตามแนวพระราชดำริ โดยเปิดค่ายเยาวชนนำเด็กสถาปัตยกรรม สิบแปด สถาบันมาเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์เผยว่าที่ผ่านมาเรานำความรู้สถาปัตย์มาร่วมออกแบบพื้นที่ตามแนวพระราชดำริ ให้กับประชาชนที่สนใจฟรีโดยมีข้อแม้ว่าประชาชนเหล่านั้นต้องศึกษาหลักพื้นฐานเกษตรกรรมธรรมชาติตามแนวพระราชดำริ รู้เรื่องการจัดการน้ำดินป่ามาก่อน ได้ออกแบบไปแล้ว แปดร้อยถึงเก้าร้อย ชิ้น ร่างสเก็ตต่างๆนับกว่า สองพัน ชิ้น จากนั้นนำนักศึกษาสถาปัตย์มาเข้าค่ายเรียนรู้ ให้เด็กๆได้นำทฤษฎีไปใช้จริง เพื่อให้เขาเอาตัวรอดเมื่อพ้นมหาวิทยาลัย หลักการในการออกแบบถ่ายทอดมี สาม ขั้นตอนคือ หนึ่ง การหาหรือจัดการน้ำ สอง ปรับปรุงคุณภาพดิน สาม จัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับพื้นที่ตามแนวเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นการประยุกต์เป็นโมเดล โคกหนองนา แต่ละพื้นที่แปรเปลี่ยนไปตามสภาพปัญหาที่พบ เริ่มจากโคกให้ปลูกต้นไม้หลายต้นหลายพัน เพื่อซึมซับน้ำจากรากของต้นไม้ โดยปกติแล้วโคกต้องสูงกว่าน้ำหนึ่งเมตร ในพื้นที่น้ำท่วมจึงควรสูงสองเมตรขึ้นไป ปลูกเพราะปลูกไม่ต้องสู้น้ำ หากเป็นที่แล้งโคกไม่จำเป็นต้องสูงมาก แต่ก็ใช้บังแสงแดดได้ ควรอยู่ทางด้านตะวันตกของบ้าน หรือตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อลมหนาวพัดมาจะดูดซับความชื้นไม่ให้หนาวเกินไป ที่สำคัญไม่ทำโคกขวางทางน้ำ โคกมันย้ายได้ด้วยหรือครับ ส่วนหนอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์เผยว่าจะขุดเท่าไหร่ต้องดูปริมาณน้ำฝนที่เก็บได้ในแต่ละปี โดยทั่วไปขุดให้ลึก หกถึงแปด เมตร ธรรมชาติน้ำจะระเหยวันละหนึ่งเซน ประเทศไทยมีฝนเฉลี่ย หกสิบห้า วัน ปีหนึ่งระเหยประมาณ สาม เมตรต่อปี แต่ภาคใต้จะระเหยเพียง หนึ่งจุดสอง เมตร เพราะฝนชุก การขุดหนอง สี่ เมตร ก็เรียกว่าเพียงพอแล้ว แต่ถ้าเป็นพื้นที่น้ำแล้ง เขตเงาฝนอาจต้องขุดลึกถึง สิบห้า เมตร นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล็กๆ เช่น หากการขุดน้ำพบตาน้ำก็ห้ามขุดลึก เพราะเป็นการดึงน้ำจากเพื่อนบ้านมาไว้ในพื้นที่เรา ส่วนเรื่องนาและการเพาะปลูกนั้นเป็นเรื่องทั่วไป หลักๆการออกแบบต้องดูความต้องการของคนกับพื้นที่เป็นหลัก นั่นคือต้นเรื่องราวของโคกหนองนาโมเดล จากศาสตร์ป๋าจากศาสตร์พระราชา สู่ โมเดลของแคว้นบาวาเรีย แล้วก็วาดเป็นการ์ตูนออกมาโชว์เพื่อนเราพวกเราแล้ว แม้ งานนี้ หลังเสพสุขเสพสมอารมณ์หมายสมฤดีแล้ว ก็ปฏิบัติภารกิจโดยวาดการ์ตูนโคกหนองนามาโชว์ไพร่ฟ้านะพะยะค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก อันหนึ่งภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ ถือเป็นภารกิจประวัติศาสตร์ที่สำคัญของคนไทยที่รักประชาธิปไตยทุกคน และเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุน ให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ